ครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ครับ เช้านี้นะครับ ตื่นแอดตื่นมาที่ บริเวณ ชุมชนบ้านเมงนะครับ วันนี้สีชมพูเลยครับ วันอังคารนะครับ เช้าวันอังคาร เดี๋ยวเรามารอชมนะฮะขบวน ด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ วันนี้ล่าช้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ทำขบวนโดย Alstom แน่นอนนะครับ บางทีก็เป็น จี เอ นะครับ แต่วันนี้เป็น Alstom นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน วันนี้อากาศที่นี่เย็นมากๆเลยนะครับ อากาศยามเช้านะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ ชม โครงการทางรถไฟทางคู่ก่อนนะครับ ว่าบดอัดหินไปถึงไหนกันแล้วนะครับ แล้วก็ ค่อยรอชมขบวน ด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ครับนี่ก็เป็นย่านชุมชนบ้านเมงนะครับ เดี๋ยวแอดพาเดินนะครับ เราจะเห็นว่ามีการ อัดหินลงใต้หมอนคอนกรีตนะครับ ตอนที่วางใหม่ๆฮะทางรถไฟไม่ตรงเลยฮะแต่ตอนนี้ เพื่อนๆชมฮะทางรถไฟตรงเป๊ะ นะครับ แล้วก็ เสริมหินเข้ามานะครับ บริเวณ ตัวรางนะครับ มีทั้ง แต่งหลายทาง ตอนนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยฮะ ทางรถไฟตรงมากเลยนะครับ แรกๆจะไม่ตรงเลยนะครับ ที่นี่อากาศเย็นมากนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันพระนะ เสียงพระสวดมนต์ด้วยที่วัดนะครับ ด้านหน้านู้นก็จะเป็นสะพาน ยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมขบวนด่วนที่ แปดสิบหก กันดีกว่านะครับ ฟ้าสางที่บ้านโป่งนะครับ กับขบวน ด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ ไม่รู้สะพานพระรามหกนะครับ ซ่อมเสร็จหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เสร็จก็ต้อง ถ่ายถ่ายขนไทยผู้โดยสารนะครับ ไป เข้ากรุงเทพนะครับ วันนี้ด่วนที่ แปดสิบหก ทำขบวนโดย Alstom นะครับ สี่สามศูนย์หนึ่ง สี่สามศูนย์หนึ่ง นะครับ รุ่น เอ ดี ยี่สิบสี่ ซี นะครับ ALD นะครับสำหรับ Alstom สี่สามศูนย์หนึ่ง นะครับ ทำขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพครับ โอ้วันนี้อากาศแบบ เย็นมากๆเลยนะครับ มีหมอกจางๆฮะด้านหน้าครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกด้านหน้านะครับ หมอกลงจางๆนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ